ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้วันที่29นะคะ FC ใช่29เนาะถ้าป้าแมวจำไม่ผิด <laughs> ตื่นเช้ามาก็ จำวันที่ไม่ได้เลยค่ะ FC ป้าแมวทำแต่งานทุกวันเลยนะคะค่ะป้าแมวก็มาบอกข่าวดีนะคะ FC ค่ะใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะ ยังขายโลละ10 บาทอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ป้าแมวขอเวลาอีก2 วันนะคะ เพราะป้าแมวต้องเข้าไปเก็บในป่าก่อนนะคะ ถ้า FC ท่านใดสนใจโลละ10 บาทของป้าแมวนะคะ กล่องนึงอ่ะคือมี4 โล พร้อมส่ง70 บาทนะคะ4 โลพร้อมส่ง70 บาทค่ะต่อ1กล่องนะคะ FC ได้ใบช้ำฉาดีๆ ไปปลูกบอนสีของเรา แล้วบอนสีของเราก็จะแตกกอเร็วนะคะ FC ค่ะพวกเราก็หาดินหาอะไรมาผสมกับใบช้ำฉาของป้าแมวที่ส่งไปนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ถามว่าป้าแมวเมื่อไหร่จะมีใบช้ำฉาอีกนะคะ ตอนนี้น้ำทางบ้านป้าแมวฝนก็ตกหนักนะคะ FC แต่บางส่วนที่เข้าไปเก็บก็เก็บได้นะป้าแมวขอเวลา2 วันนะคะ ส่วนใบช้ำฉานะ ก็มีมาแบ่งปันให้ FC นะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะ นี่นะคะ เบอร์ป้าแมว โทร add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะ FC ค่ะ วันนี้โทรได้ตลอดเลยนะคะพรุ่งนี้ อาจจะ ได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างเนาะเพราะหวยใกล้ออกแล้วป้าแมวต้องไปรับจ้างขายลอตเตอรี่นะคะ ค่ะ FC วันนี้ป้าแมวมีบอนสีนางรากสดเทวีนะคะ นี่นะป้ายสวนเป็นกอนะคะนี่เป็นกอเนาะเป็นกอในกระถางนี้ได้ไป2ต้น2ต้นบ้าง3ต้นบ้างนะคะ ทุกกอเลย FC คะนี่นะคะ นางรากสดเทวีที่ว่าเขาไม่ป้ายนะนี่นะคะ FC ที่เขาไม่ป้ายเห็นไหมคะเขาจะกัดแดงสวยแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะ กอนี้ FC เขาได้ F ไปแล้วนะป้าแมวก็เลยเอามาดูให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่สวยแบบนี้เลยค่ะ นางรากสดเทวีที่เขาไม่ป้ายนะนี่นะคะ ที่ป้ายเขาก็จะกัดแดงครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งคือฮาไปนะคะ FC นี่นะคะ ที่อันนี้คือไม่ป้ายนะนี่ป้าแมวมาให้ดูนะคะ อันนี้ของป้าแมวอ่ะมีทั้งป้ายและไม่ป้ายให้ FC นะคะนี่นะคะ มีป้ายด้วยนะคะ ป้ายด้วยแล้วก็ไม่ป้ายนะคะปนกันไปเนาะกระถางนี้ป้าแมวขายให้ราคา70 บาทนะคะ FC นี่นะคะ ได้เป็นฟอร์มกอ FC ไปถึงไปเปลี่ยนกระถางเลยนะคะป้าแมวให้ดูด้วยนะ คือดินมันแน่นมากนะคะ ดินแน่นมากเนาะ FC ไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ หรือจะซื้อ หลายๆฟอร์มกอก็ได้นะคะ ฟอร์มกอละ70 บาทค่ะ FC นี่นะคะ ฟอร์มกอละ70 บาทนะคะ มีทั้งหมด6กระถางนะคะ ฟอร์มกอ70 บาทเนี่ยมี6กระถางนะคะ FC นี่นะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ FC เป็นนางพิ้วนางพิ้วของป้าแมวเนี่ยเป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ป้าแมวขายให้ทุกฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอละ150 บาทนะคะ ฟอร์มกอละ150 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ FC จัดส่งให้ฟรีนะคะ ส่วนนางรากสดเทวีเนี่ย กระถางละ70 บาทเนี่ย FC ซื้อ ของป้าแมวสัก3กระถางก็ได้นะคะป้าแมวส่งให้ฟรีนะนี่นะคะ70 บาทหรือจะซื้อไปรวมกระถางละ150 บาทก็ได้นะคะรวมไปสัก1กระถางก็ได้คือส่งให้ฟรีนะ เนี่ยค่ะ FC ป้าแมวต้องอธิบายนะคะเพราะว่าอันนี้มัน70 บาทมันส่งให้ฟรีป้าแมวก็ค่าส่งค่าแพ็คแทบไม่ได้อะไรนะคะ FC สงสารป้าแมวด้วยเนาะนี่ป้าแมวก็มาบอกความจริงให้ FC ฟังนะคะแต่150คือ FC ซื้อได้หลายกระถางเนี่ยป้าแมวก็จัดส่งให้ฟรีทำไมต้องส่งให้ฟรีค่ะเมื่อวานนี้จัดส่งให้ฟรีแล้ว FC ก็บอกว่าป้าแมว มีอะไรส่งให้ฟรีอีกไหมเอามาแบ่งปันบ้างอ่ะวันนี้ป้าแมวก็มาแบ่งปันให้นะคะก็ เหลือบอนสีไม่เยอะแล้วนะคะ FC เหลือแค่นี้เนาะป้าแมวก็มาแบ่งปันนะคะถ้ามีอสงไขยนะคะอสงไขยหน้านี้นะคะอยู่ในกระถาง5 นิ้วเนาะ อสงไขยนะคะ นี่นะคะกำลังสวยเลยนะคะก็ไป150 บาทเท่ากันนะคะส่งให้ฟรีค่ะ FC ส่งให้ฟรีนะคะ นี่นะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะนางรากสดนางรากสดไซส์ใหญ่ขึ้นมา ในกระถางก็มี2ต้นเหมือนกันนะคะ FC ในกระถางมี2ต้นเหมือนกันนะคะฮาร์ปสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะป้ายนะคะป้ายทุกกระถางเลยนะคะเอาไปกระถางละ150 บาทเท่ากันจ้ะนางรากสดเทวีนะคะ มาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ต้นนี้เป็นบ่อเงินคู่กับ สหเดชะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็เอาไป150 บาทนะคะ ส่วนสีกาญจนา สีกาญจนาต้นนี้นะคะเป็นสีกาญจนาที่สวยนะคะ FC ได้ไปทั้งหมด6หัวนะคะ6หัวนะ6หัวนะคะป้าแมวขอ150 บาทนะคะ FC สีกาญจนาต้นนี้นะคะได้ไป6หัวนะคะ150 บาทค่ะส่งให้ฟรีเหมือนกันนะคะ หริกุลชัยเป็นไม้เก่าแล้วก็ไม้ที่สวยนะคะหริกุลชัยนะมีเหลือกระถางเดียวแล้วค่ะเอาไป150 บาทเท่ากันจ้ะ ต่อมาเพชรสุวรรณโชคนะคะ FC ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลอดใหม่ก็มาด่างแล้วนะเอาไป150 บาทนะคะส่งให้ฟรีค่ะ แล้วมากระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ เวลาเขาโตไปเขาจะกัดสีออกม่วงๆนะคะ FC ต้นนี้นะสีม่วงๆจะสวยสีม่วงอมชมพูนะคะอันนี้เป็นกอนะคะ FC เป็นกอเนาะไม้สร้างหัวแล้วนะคะ เอาไป150 บาทเท่ากันค่ะต้นนี้จะสวยมากค่ะจำชื่อไม่ได้นะคะมีต้นเดียวจ้ะ มาด้านนี้ค่ะยักษ์กูเปลันนะคะยักษ์กูเปลันมีกระถางเดียวค่ะ150 บาทค่ะ อันนี้ยักษ์ลนพักนะคะ FC ยักษ์ลนพักเนาะ ใบไม่สวยก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ FC ไม่ต้องไปเสียดายเดี๋ยวใบก็แตกใหม่มาสวยนะคะเป็นไม้กอนะคะ FC เป็นไม้กอเนาะกระถางนี้ได้ไป3ต้นนะคะยักษ์ลนพักนะคะ150 บาทค่ะส่งให้ฟรีนะคะ มาต้นนี้ค่ะ มหายมยักษ์ มหายมยักษ์ค่ะ150 บาทเท่ากันนะคะ แต่ละต้นจะกัดสีสวยแตกต่างกันไปนะคะ มาต้นนี้ค่ะ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือว่ายักษ์เบญจกายค่ะ นางยักษ์เบญจกายนะคะ เวลาเขาโตมาเขาจะกัดสีสวยมากค่ะ นางยักษ์เบญจกายก็เอาไป150 บาทเท่ากันค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะ เหลือบอนกาบนาคราชอีกต้นหนึ่งนะคะ FC ในกระถางนี้หัวใหญ่มากนะคะ บอนกาบนาคราชแล้วมีน้องออกมาแล้วนะเอาไป150 บาทค่ะ บอนกาบนาคราชค่ะ มาด้านนี้นะคะ ไก่ตัวงาม ต้นนี้จะใช่ ซูมาอี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เอาไปลุ้นดูนะคะ FC ได้ไป3ต้นนะคะ3ต้นนะคะ150 บาทเท่ากันค่ะฮกหลงกอนี้เป็นกอใหญ่มากนะคะ FC ได้ทั้งหมด11ต้นนะคะ11ต้นเลยไป11ต้นนะคะ สีเริ่มมาสวยแล้วนะคะนี่นะ11ต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาทส่งให้ฟรีค่ะ300 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีจ้ะ11ต้นนะคะฮกหลงค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นนพเก้านะคะนพเก้า ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ FC ในกระถางนี้ได้ไป3ต้นนะคะ3ต้นเนาะ3ต้นนะคะ150 บาทค่ะ150 บาทนะคะ มี2ฟอร์มกอนะคะ มี2ฟอร์มกอค่ะนพเก้านะคะ150 บาทค่ะ ต่อมานาลีบูรพาค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะเอาไป150 บาทจ้ะ กระถางนี้เจ้าจักรพรรดิด่างคู่กับสุมาอี้นะคะ สุมาอี้เนี่ยเขาจะกัดสีสวยนะคะ เป็นบอนเก่านะสุมาอี้นะ150 บาทเท่ากันค่ะ ต่อมาด้านนี้หงดารุณนะคะ สีเริ่มมาแล้วเนาะอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ FC เอาไป150 บาทเท่ากันค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆเท่านี้นะคะ มาแบ่ง FC นะ ค่ะป้าแมวจัดส่งให้ FC ทุกท่านพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวแจ้งสลิปไปนะคะ FC ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ทักไลน์กลับมาหาป้าแมวนะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ป้าแมวขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีไปกระบอนสียามเช้าสวยๆวันนี้ค่ะ สวัสดีจ้า